ครับ วันนี้มาทำความสะอาดนะครับ วัตถุเครื่องรางครับ เป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับ ประเภทพวกครุฑนะครับ ครุฑชนิดหนึ่งครับผม อันนี้ก็จะเป็นขวานฟ้าครับ ตัวนี้ ของโบราณแท้ครับ ตัวนี้ มีหลากหลายรูปแบบครับ ชนิดมีบ่าแล้วก็ไม่มีบ่า ยังไม่ได้ผ่านการขัดเกลานะครับ เดิมๆ นะครับ จะมาทดสอบให้ดูครับ เราลงน้ำนะครับ ลงน้ำให้ดูครับ จะเกิดปฏิกิริยานะครับ รอดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น น้ำจะเดือดนะครับ น้ำจะเดือดเป็นฟองอากาศขึ้นมาครับ เป็นของแท้นะครับ นี่คือขวานฟ้าของแท้ครับ น้ำจะเดือดขึ้นมาเป็นฟองอากาศนะครับ